นั่นแหละ แล้วก็สุดท้ายพี่แก้วไม่น่ากลัวเลยทุกคน พี่แก้วน่ารักมาก แล้วก็ใจดีมาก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 อ่ะ แบบหนูไม่คิดมาก่อนว่าพี่แก้วเป็นคนตลกอ่ะ พูดได้ไหม <laughs> พี่แก้วตลกมากทุกคน หนูเป็นคนชอบ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าหนูไม่ใช่คนตลกแบบหนูจะชอบเล่นมุกแป๊กหรือแบบมุกอะไรที่มันเจือนๆใช่ป่ะ แล้วแบบพี่แก้วอ่ะเป็นอย่างนั้นทุกคน <laughs> พี่แก้วเป็นอย่างนั้น ก็คือพี่แก้วเป็นคนตลกทุกคน แบบหนูไม่คิดว่าพี่แก้วจะเป็นคนตลก ไม่รู้ว่าสำหรับทุกคนพี่แก้วตลกไหม แต่สำหรับหนูพี่แก้วตลกอะแบบว่า พี่แก้วจะชอบเล่นมุกอะไรที่มันแบบเหมือนทุกคนนั่งแต่งหน้ากันอยู่อะไรเงี้ยใช่ไหมพี่แก้วก็จะเล่นมุกขึ้นมาแบบมุก something อะแล้วหนูรู้สึกว่าเอ้ยทำไมหนูรู้สึกว่าแบบพี่แก้วเป็นคนตลก หนูชอบคนตลก <laughs> แล้วพี่แก้วเป็นคนตลก ก็เลยรู้สึกว่าพี่แก้วใจดีขึ้นมาระดับหนึ่งตอนนั้น แล้วพอสักพักก็เหมือนหนูอะชอบทำความรู้จักกับรุ่นพี่ด้วยการแบบเหมือนเข้าไปกอดเข้าไปอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แล้วก็พี่แก้วตัวเล็กก็เลยแบบเข้าไปตอนแรกหนูไม่กล้ากอดพี่แก้วหนูก็เลยเดินไปแล้วก็แบบขอกอดได้ไหมคะแบบถามตรงๆเลย แล้วก็แบบพี่แก้วก็ให้ก็เลยกอดพี่แก้วก็รู้สึกว่าพี่แก้วใจดีอะ ตบมือทุกคน <laughs> ไม่รู้ทุกคนอยากฟังเรื่องนี้กันไหมแต่หนูอยากเล่า ใช่เข้าใจแล้วว่าแบบทำไมพี่แก้วถึงแบบน่ารักอะแบบเขายังไงดีอะ นั่นแหละเขาเหมือนจะพูดยังไงดีจะเหมือนบอกว่าเหมือนเด็กมันก็ไม่ใช่แบบพี่แก้วดูเด็กอะทุกคนดูเป็นแบบ อายุแบบอายุเด็กอะ <laughs> อธิบายยังไงดีอะน่ารักนั่นแหละน่ารัก เนี่ยกอดพี่ที่เยอะๆจะได้หายกลัว แต่ก็ไม่ได้แบบมันไม่ได้กล้าต้องเริ่มคุยก่อนนิดนึงทุกคนถึงจะกล้าขอไปกอดใช่เพราะอย่างพี่แก้วหนูก็เห็นว่าพี่แก้วเป็นคนตลกนิดนึงใช่ไหมก็เลยกล้าเข้าไปกอดแต่แบบว่าบางคนจะให้อยู่ดีแบบขอกอดหน่อยนะคะเลยมันก็ไม่ใช่อะมันก็กลัว ตอนพี่แก้วตกไม่ไหวแล้วเด็กคนนี้ไม่คือแบบจริงๆก็เข้าใจว่าทำไมคนโดนพี่แก้วตกอะแบบพี่แก้วน่ารักจริงๆทุกคน